พี่น้องหลายเลยครับผมพี่น้องชาวต่างชาตินะครับ หนาแน่นอนมาก โอ้โหพี่น้องครับผม นี่พากันย่างออกมานะครับท่านผู้ชม เต็มด้วยชาวต่างชาติ สบายดี สวัสดีครับ สวัสดี FC บาร์บิเตอร์นะครับผม บาร์บิเตอร์ยืนอยู่ที่ สนามหลวงนะครับผมหน้าวัดพระแก้วนะครับท่านผู้ชมตอนนี้บาร์บิเตอร์จะมาถ่ายบรรยากาศให้พี่ให้น้องได้รับชมนะครับผมนะ ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe เป็นกำลังใจกับบาร์บิเตอร์ด้วยนะครับผม ไปเลยครับไปรับชมเลยครับผม ตอนนี้บาร์บิเตอร์จะเดินไปนะครับผม ว้าว ก็นักท่องเที่ยวก็มีอยู่นะครับผมมีเยอะนะครับผม กำลังเดินอยู่นะครับตอนนี้นะ ว้าว มีนักท่องเที่ยวชาวต่างชาติ พากันนั่งหลบแดดกันนะครับนะ พี่น้องครับผมวันนี้กำลังออกจาก หน้าวัดพระแก้วอยู่ในวัดนะครับผมนะ ว้าพี่น้องหลายเลยครับผมพี่น้องชาวต่างชาตินะครับ หนาแน่นอนมากเลยนะครับผม โอ้โห พี่น้องครับผม นี่พากันย่างออกมานะครับท่านผู้ชม เต็มด้วยชาวต่างชาติพี่ ชมวัดในวัดพระแก้วนะครับผมนะ โอ้นี่ร้านขายพวกน้ำดื่มนะครับท่านผู้ชมนะ นี่นะครับท่านผู้ชม ทางคุณกำลังจะเดินมานะครับชาวต่างชาตินะครับ นี่ชาวต่างชาติพี่น้องผิวดำนะครับท่านผู้ชม โอ้ย ตะพูนก็จะขายพวก ผลไม้นะครับผมน้ำมะพร้าวน้ำปั่นนะครับ เดี๋ยวนี่ผิวดำพี่น้อง ชาวต่างชาติผิวดำนะครับท่านผู้ชม โอ้โห นี่นะครับผมนะ แต่ว่านักท่องเที่ยวชอบเดินทุกวันนะครับผมนะ ว้าว ฝั่งโน้นก็เยอะนะครับท่านผู้ชม อุ้ย พี่น้อง สวยงามจริงๆ นะครับผมนะ นักท่องเที่ยวพากันเดินมานะครับท่านผู้ชม ฝั่งนี้ก็เหมือนกันนะครับท่านผู้ชมนะ บ่าวปีเตอร์ก็จะลงอุโมงค์อีกแล้วครับพี่น้องครับผม นี่นะครับนะ ก็มีภาพเก่าแก่นะพี่น้องนะ นี่ ตอนสมัย แม่นบ่ บ่าวไทย
แต่
นี่แหละพี่น้อง
40-50 ปี
เออ เกือบ 40-50 ปี แต่เทียบใส่บ้านเฮาก็ส่ำนี้เนาะ ปัจจุบันนี้เนาะ <laughs> นี่แม่นบ่ นี่นะครับผมนะ อันนี้ก็อยู่ที่อุโมงค์ใต้ดินนะครับนะ ย้อนยุคสมัยก่อนนะครับท่านผู้ชม
นี่คือภาพสมัยก่อน
แม่น ภาพสมัยก่อน จะถ่ายให้พี่ให้น้องได้เบิ่งนะครับเนาะ ว่าสมัยก่อน
นู่น
นี่พี่น้อง
100 ปีนู่น
โอ้ 100 ปีเลยบ่
ธรรมดานี่ 100 ปี
อ๋อ ภาพบนป้อมเพชรดัน
ป้อม
สกร
สกร
และแม่น
อาคารทิมแถว
อาคาร ทิมแถวเหตุการณ์
งานฉลอง
งานฉลองพระนคร
100 ปี
ครบ 100 ปีนะพี่น้อง โอ้ นี่
100 ปี
คือกันเนาะครับเนาะ ฝั่งนี้ก็แม่น
ที่ขายเครื่องไฟฟ้า
พี่น้อง อยากให้พี่น้องได้เบิ่งนะครับ ไป บ่าวปีเตอร์ก็จะเดินไปเรื่อยๆ พี่น้องครับผม นี่เบิ่งชาวต่างชาติพากันนั่งเล่นนะพี่น้องครับนะ นี่นะครับผม แบบเล่นโทรศัพท์สบายๆ พี่น้องครับผม มีหม่องเล่นนะครับผมนะ นี่นะครับนะ เดี๋ยวบ่าวปีเตอร์จะเดินตรงนี้นะครับผมนะ จะเป็นร้านขายเสื้อผ้านะครับผม มีแต่ชาวต่างชาติมาซื้อและมาชมนะครับท่านผู้ชมนะ นี่นะครับนะ พี่น้อง คนกำลังข้ามถนนเด้อ ฝั่งโน้นเด้อครับผมเด้อ นี่จะมีแต่ชาวต่างชาติพี่น้อง นี่พากันนั่งเล่นนะครับนะ ชมนะบรรยากาศนี้นะครับท่านผู้ชมนะ โอ้โห พี่น้องพากันเดินนะครับนะ นี่ มาเบิ่งเอาพี่น้อง ชาวต่างชาตินะครับผม เยอะหนาแน่นมากๆ นะครับท่านผู้ชม นี่ มันกำลังมาเรื่อยๆ นะครับท่านผู้ชม พี่น้องพากันเฮ็ดอิหยังพี่น้อง ต่อแถวกันนะ ขนมครับ นับเงิน พี่น้อง ถนนเมืองไทยนะครับ สวยงามจริงๆ นะครับนะ นี่พี่น้องครับผม ว้าว มีแต่นักท่องเที่ยวชาวต่างชาติพี่น้องเอ้ย นี่ก็มีรถมารับผู้โดยสาร แล้วก็มีแท็กซี่ แล้วก็มีสามล้อนะครับผมนะ นี่พี่น้องครับ ก็มีแกร็บก็มีนะครับท่านผู้ชม อุ้ย ภาพนี้สวยนะครับเนาะ นี่นะครับ สามล้อตรงนั้นนะครับ นักท่องเที่ยวเดินข้ามถนนนะครับนะ นักท่องเที่ยวพากันซื้ออาหารต่อแถวกันเลยพี่น้อง นั่งเบิ่งสลาบเลยเนาะครับเนาะ นี่เครื่องปรับอากาศ PM 2.5 พี่น้อง เครื่องบำบัดอากาศนะครับ มีมลพิษและฝุ่นขนาดเล็กนะ PM 2.5 นะครับท่านผู้ชม โอ้ย พี่น้องครับ มาตั้งให้ดูปรับอากาศตรงนี้นะครับท่านผู้ชม มาเนี่ย บ่าวปีเตอร์หาก็เห็นครั้งแรกนะนี่นะครับ บ่าวปีเตอร์หาก็เห็นครั้งแรกนะครับ อุ้ย จ๊ะเอ๋เลยตรงนี้ เป็นนางฟ้านะครับนะ โอ้โห พี่น้อง สามล้อนี่พี่น้อง งามมาดีเนาะ ป๊าด จอดเป็นแถวเลยครับผม ไปพี่น้องเอ้ย มาเบิ่งนำกันนะครับนะ นี่นะครับผม ตอนนี้ก็ฝรั่งย่างนะครับนะ ตามฟุตบาทครับผม โอ้ย หลายเลยพี่น้องครับผม พี่น้อง บ่าวปีเตอร์ขอจบคลิปอันนี้ก่อนเด้อครับผม ไปรับชมคลิปต่อไปนะครับ บ๊ายบายจ้า